บรรยากาศฟ้าหลังฝนค่ะพี่น้อง มื้อนี้ฝนก็ได้หยุดตกไปเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้อง แต่ว่าก็ยังครึมๆแน่อยู่ ฮือแม่นสิตกมาอีกตอนค่ำๆสาวอุดรก็บ่รู้คือกันนะคะพี่น้อง แต่ตอนนี้บรรยากาศอันสวยงามค่ะ สวัสดีค่ะ สาวอุดรในต่างแดนค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับการทำงานในครัวน้อยๆวุ่นวายสไตล์บ้านนอกบ้านนอกนำสาวอุดรได้อีกคือเก่าเหมือนเดิมนะคะพี่น้องคะ มื้อนี้สาวอุดรสิมาผัดพริกแกงเนื้อให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอีกนะคะพี่น้องคะ มาทำงานในครัวน้อยๆวุ่นวายของเฮากับสาวอุดรได้อีกนะคะพี่น้องคะ ไปลุยกันเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะพี่น้องคะ สาวอุดรก็ได้ตั้งหม้อกระทะไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า หม้อกระทะของเฮาก็ได้ฮ้อนแล้วค่ะ สาวอุดรก็สิใส่น้ำมันลงไปเลยนะคะ ฮ้อนจนแบบควันขึ้นคุบๆเลยค่ะ ปิดก่อนเลยนะคะพี่น้อง <laughs> นี่ค่ะพริกแกงของเฮานะคะ เหมือนเดิมนะคะพี่น้อง พริกแกงที่เฮาได้คั่วไว้แล้วนะคะ กับน้ำมันให้หอมไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้คืออันใบอันมะกรูดค่ะ สไตล์ของเฮานะคะพี่น้อง ไม่เด็ดใบมะกรูด ไม่หั่นใบมะกรูดค่ะ ใส่ลงไปเป็น เป็นใบแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะผัดให้หอมนิดหน่อยนะคะพี่น้อง แต่อย่าให้ไหม้นะคะ ผัดให้หอมนะคะ พอประมาณนะคะ กระทะสาวอุดรฮ้อนจัดเลยค่ะ แล้วเราก็สิมาใส่เนื้อ นี่ค่ะ ผัดเลยนะคะพี่น้อง ผัดให้หอมเลยค่ะ มื้อนี้เราสิบ่ค่อยผัดกันรสจัดนะคะ ใบมะกรูดเนี่ยที่เราใส่แบบนี้ลงไปแบบนี้นะนะคะพี่น้อง เพื่อบ่ให้อ่าฝรั่งเพิ่นยำติดเคี้ยว อ่า เคี้ยวติดนะคะพี่น้อง ภาษาอีสานเอิ้นยำนะคะ แต่ว่าภาษาไทยก็สงสัยเคี้ยวนะคะ เพราะว่าบางคนเพิ่นก็มักอยู่ล่ะค่ะ อันที่เพิ่นรู้ รู้จักนะคะ เพิ่นก็มักในรสชาติของมันแหน่อยู่ แต่ว่าน้อยค่ะ ผู้สิมักนะคะ แต่คนไทยเฮาแท้ๆก็น้อยคนนะคะ ที่สิมักอัน มักใบอันยำติดใบนะคะ แต่ว่ารสและกลิ่นของเพิ่นนี่ยอมรับค่ะ เฮาก็สิป้องกันแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เฮาสิบ่บ่เฮ็ดเผ็ดปานใดค่ะมื้อนี้ สิเฮ็ดแบบ เด็กกินได้ผู้ผู้ใหญ่กินดีนะคะพี่น้องพอหม้อกระทะเฮาเดือดเนื้อเฮาพอหามๆแบบนี้นะคะพี่น้อง เหมือนเดิมค่ะพี่น้อง หน่อไม้ค่ะ สาวอุดรใส่เป็นหน่อไม้เส้นนะคะพี่น้อง บ่ได้ใส่หน่อไม้แผ่นค่ะ นี่ค่ะ เมื่อก่อนนี่สาวอุดรใส่หน่อไม้แผ่นค่ะ แล้ววัน หน่อไม้แผ่นน่ะเพิ่นค่อนข้างสิเปลืองค่ะพี่น้อง เพื่อเป็นการลดต้นทุนซอฟต้นทุนของทางร้านเฮาลงมาแหน่จักหน่อยนึงเฮาก็เลยหันมาใส่เป็นนั่น หน่อไม้เส้นแทนค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เฮาสิกะสิเพิ่มน้ำลงไปเลยนะคะพี่น้อง ราดข้างๆเพื่อนแน่ค่ะ นี่ค่ะ ราดอัน ให้ความหอมของกระทะ กลิ่นไอของกระทะนะคะ ขึ้นมา ขึ้นมาของกระทะนะคะ ขึ้นมาในอาหารของเฮามันก็สิได้หอม เดี๋ยวเมนูต่อไปสาวอุดรสิไปหยอดแป้งอันซุปแป้งทอดนะคะนี่ค่ะสาวอุดรใส่เกล็ดขนมปังยี่ห้อนี้นะคะพี่น้องหาซื้อได้ง่ายๆสบายๆค่ะนี่ค่ะ พังโกเกล็ดขนมปังนะคะ สาวอุดรคิดว่า มีอยู่ทุกประเทศค่ะยี่ห้อนี้ และบ้านเฮาเมืองไทยก็หาได้ง่ายที่สุดค่ะ เฮาใส่ยี่ห้อใดก็ได้คือกันค่ะแต่ว่า สาวอุดรน่ะหายี่ห้อนี้ได้ง่ายค่ะพี่น้อง และราคาเพิ่นกะบ่อน ค่อนข้างสูงเฮาสามารถหยิบใส่สอยได้ยัน กับอัน อาหารไทยอยู่ต่างประเทศนะคะ อันนี้น้ำมันหอยนะคะพี่น้อง เฮาเริ่มปรุงรสเลยนะคะพ่อหม้อของเฮาอ่ะดึกกระทะของเฮาเดือดนะคะพี่น้องเห็นไหมคะ นี่ค่ะ เฮาก็สิ เพิ่มน้ำตาลลงไปเลยนะคะ ในหม้อของเฮาค่ะ นี่สาวอุดรคิดว่า หน่อไม้เฮาหน่อยค่ะพี่น้องเฮาสามารถเติมได้อีกนิดนึงค่ะเห็นไหมคะ นั่นค่ะ เฮาเติมลงไปได้เลยค่ะพี่น้อง นะคะ ตอนนี้หน้าตาเพิ่นสิเป็นแบบนี้อยู่นะคะพี่น้อง แต่พอเราใส่ผักลงไปแต่ละตัวนี่หน้าตาเพิ่นสิค่อยๆเปลี่ยนไปในโตนะคะ เราสิมาใส่อันพริกหวานกันค่ะ ชอบอีกกันนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ หน้าตามันสิเปลี่ยนไปอีกลักษณะหนึ่งค่ะพี่น้อง หน้าตาเพิ่นก็สิเปลี่ยนไปตามสีผักที่เราใส่นะคะ สาวอุดรออกไปอั่นเปิดประตูให้อั่นเพิ่นมาเก็บขยะค่ะ เพิ่นมาอั่นเทขยะของเฮาค่ะ แล้วสาวอุดรก็สิใส่ผักอีกโตเข้าไปนะคะ อันพ่อเฮาใส่หอมฝรั่งลงไปแบบนั้นแล้วนะคะพี่น้อง นางเอกสุดสวยของเรา ฮอตสุดงานของเฮาเนี่ยกะ นี่ค่ะ โอ้ น้ำสาวอุดรก็จังเป็นตาอยากหน่อยแท้ นี่นะคะ พอเฮาได้แบบนี้แล้วแม่นบ่ค่ะพี่น้องคะ เห็นไหมคะ หน้าตาสีเพิ่นสิเปลี่ยนมากเลยค่ะ เฮาใส่อั่นโหระพาเข้าไปนะคะ ตบท้ายนางเอกของงานค่ะ อันนี้นี่คือนางเอกสุดๆเลยนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เรียบร้อยค่ะ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ติดอันดับในทางร้านเฮานะคะ นี่ค่ะ อือหือ เปเวอร์ค่ะ เรียบร้อยนะคะ เมนูนี่ผ่านไปนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิมาหยอดแป้งกันต่อนะคะพี่น้อง ไก่ซุปแป้งทอดค่ะ การหยอดไก่ซุปแป้งซุปแป้งทอดของสาวอุดรสิคือสาวอุดรเว้าไว้เลยนะคะ สาวอุดรสิบ่ใส่ถุงมือค่ะ เพราะว่าสาวอุดรเคยพลาดแล้วค่ะ อ่า เดี๋ยวไปเลยนะกันนะคะพี่น้อง โอ้ย สาวอุดรลืมกดค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เฮามาหยอดกันเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะพี่น้อง คือสาวอุดรเว้าไว้ค่ะ สาวอุดรไม่ใส่ถุงมือนะคะ อันใส่ถุงมือเราเล็กขีบนี่มันมืนค่ะพี่น้อง สาวอุดรเคย เคยเกิดอันอันตรายเคยเกิดอุบัติเหตุแล้วค่ะ แล้วอันไม้ขีบของเฮานี่หลุดลงไปในน้ำมันแทนไก่พี่น้อง เด่นกระเด็นกระจุยกระจายขึ้นมาแบบแห้งเลยค่ะ ขึ้นเบิ้งค่ะ น้ำมันเดือดๆ โอ้ย เราต้องระวังที่สุดค่ะ เห็นไหมคะ เกล็ดขนมปังนี่เฮาเฮาบ่จำเป็นต้องใส่ยี่ห้อคือกันกับที่สาวอุดรให้พี่น้องเบิ่งก็ได้นะคะพี่น้องมีหลายหลายยี่ห้อค่ะพี่น้องค่ะ เฮาสามารถที่สิหาซื้อได้ตามมัน ตามสะดวกที่เฮาหาได้นะคะพี่น้อง เพราะว่าสาวอุดรเคยเอามาใส่หลายยี่ห้อแล้วค่ะเพิ่นก็ได้หมดคือกันค่ะเฮาเอาตาม ความสบายของเฮาเลยค่ะว่า เราหาได้แบบไหน ง่าย ง่ายกับทางเฮานะคะพี่น้อง นี่ค่ะ ง่ายๆสไตล์บ้านนอกบ้านนอกนะคะ ร้านอาหารของเฮาครัวบ้านนอกบ้านนอกของสาวอุดรนี่บ่แม่นครัวใหญ่นะคะเป็นร้านอาหารน้อยๆค่ะคือสาวอุดร บอกพี่น้องตั้งเริ่มต้นเริ่มต้นนะคะเป็นครัวบ้านนอกบ้านนอกเป็น เป็นเพียงแค่ครัวอาหารตามสั่งนะคะพี่น้อง นี่ค่ะเดี๋ยวเฮาก็รอให้เพิ่นนั่น เสร็จโตคือทุกๆครั้งนะคะพี่น้องแล้ว ที่เหลือนี่เฮาก็เอาไปเข้าตู้ไว้ ถ้าหยอดบัตรอัน บัตรมันหมดเฮาเติมอาหารของเฮาเรื่อยๆนะคะพี่น้องคะเดี๋ยวเฮามาเบิ่งตอนเพิ่นแข็งโตเสร็จโตนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ เฮาก็ค่อยๆนะคะพี่น้อง เบิ่งเพิ่นนำค่ะอย่าสิเฮ็ดแห้งอย่าสิอัน อย่าใจร้อนนะคะเมนูทอดนี่ใจร้อนบ่ได้นะคะถ้าเราใจร้อนสีของเราจะไม่สวยแล้วชิ้นของไก่ของเฮาก็จะไม่สวยค่ะพี่น้องเห็นไหมคะ นี่ค่ะ เฮาก็ค่อยๆแกะเพิ่นออกจากกันค่ะเห็นไหมคะ นี่ค่ะเฮาก็เอา ที่ข้างบนลงไปข้างล่างที่ข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะคะเห็นไหมคะ เมนูมัดใจวัยรุ่นเด็กๆค่ะเพราะว่าเพิ่นนี่ บ่กินเผ็ดค่ะพี่น้องค่ะ ทอดนี่สาวอุดรคิดว่า ทุกที่ทุกร้านนะคะ คล่องใจลูกค้า มัดใจลูกค้าทุกๆที่เลยนะคะเมนูทอดๆค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ งามน่ากินกรอบค่ะ กรอบนานค่ะพี่น้องค่ะ เมนู แป้งทอดของเฮานี่ รับรองค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยเหมือนเดิมแล้วนะคะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมนะคะพี่น้อง สาวอุดรฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ซับตะไคร้กดติดตามให้สาวอุดรนำเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สาวอุดรต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย